สวัสดีค่ะ เป็นยังไงกันบ้างเอ่ยคะ เรียนกันมาหลายคลิปแล้วใช่ไหมคะ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาเรียนเรื่องทศนิยมกับหน่วยน้ำหนักกันนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มเรียนกันเลยนะคะ นักเรียนดูภาพค่ะลูก ภาพนี้ เป็นภาพอะไรคะ เป็นภาพที่ชายคนหนึ่งกำลังชั่งน้ำหนักนะคะ ทีนี้นักเรียนลองอ่านน้ำหนักของเขาดูสิคะว่าหนักเท่าไหร่ 69.6 ใช่ไหมคะ มีหน่วยเป็นอะไรคะ มีหน่วยเป็นกิโลกรัมนะคะ ทีนี้ชายคน หนึ่งหนัก 69.6 กิโลกรัมนะคะ ถามว่าคิดเป็นกี่กิโลกรัม กี่กรัม ทีนี้ก่อนที่เราจะทำโจทย์ในข้อนี้นะคะ นักเรียนเนี่ยจะต้องทราบก่อนว่า น้ำหนัก 1 กิโลกรัมเนี่ยเท่ากับ 1,000 กรัม ใช่ไหมคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมา คิดนะคะว่า 69.6 กิโลกรัมเนี้ยคิดเป็นกี่กิโลกรัม กี่กรัมนะคะ หนูดูตัวเลขตรงนี้นะคะลูก 69.6 69.6 นี้มาจาก 69 บวกกับ 0.6 ใช่ไหมคะ ก็คือ 69 กิโลกรัม บวกกับ 0.6 กิโลกรัม ทีนี้เราจะต้องแปลง อะไร ก็คือแปลง 0.6 กิโลกรัมตรงนี้ให้กลายเป็นกรัมนะคะ โอเค ทีนี้วิธีคิดของเรา เนื่องจากเราทราบมาแล้วว่า 1 กิโลกรัมเท่ากับ 1,000 กรัมนะคะ ทีนี้ในการแปลงหน่วย ถ้าเราแปลงจากหน่วยใหญ่ไปเล็ก เราจะใช้การคูณนะคะ แต่ถ้าเราแปลงจากหน่วยเล็กไปหน่วยใหญ่เนี่ย เราจะใช้การหาร ทีนี้ในข้อนี้ หนูดูค่ะ 0.6 กิโลกรัมนะคะ 0.6 กิโลกรัม คิดเป็น เราจะใช้คูณหรือหารคะ เราแปลงหน่วยจากกิโลกรัมให้กลายเป็นกรัมใช่ไหมคะเราก็แปลงจากหน่วยใหญ่ให้กลายเป็นหน่วยเล็ก ถ้าแปลงจากหน่วยใหญ่กลายเป็นหน่วยเล็กเราจะใช้การคูณนะคะ 0.6 กิโลกรัมก็จะคิดเป็น 0.6 ไปคูณกับ 1,000 นะคะ จะได้เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย คูณ 1,000 เราก็เลื่อนทศนิยมไปทางขวา 3 ตำแหน่งนะคะ ก็จะได้เท่ากับ 600 กรัมนะคะ ทีนี้แสดงว่า 20 โทษค่ะ 69.6 กิโลกรัม คิดเป็น 69 กิโลกรัม 600 กรัมนั่นเองนะคะ ในข้อนี้ ต่อไปค่ะ ตัวอย่างข้อต่อไปนะคะ บริษัทแห่งหนึ่งนะคะ ส่งออกสินค้าน้ำมัน โทษ ส่งออกสินค้านะคะ มีน้ำหนักเฉลี่ยปีละ 4.25 ตัน คิดเป็นกี่ตัน กี่กิโลกรัมคะ มาที่คำถามแรกค่ะ คิดเป็นกี่ตัน กี่กิโลกรัมนะคะ ก่อนอื่นนักเรียนจะต้องทราบก่อนว่า 1 ตันเท่ากับ 1,000 กิโลกรัมนะคะ ตรงนี้ 4.5 ตัน หมายความว่า 4.25 ตัน หมายความว่า 4 ตัน บวกกับ 0.25 ตัน ใช่ไหมคะ 4 ตัน บวกกับ 0.25 ตัน ทีนี้ 0.25 ตัน มันไม่ถึง 1 ตัน เรา มันเป็นทศนิยมอยู่ เราแปลงให้เป็นกิโลกรัม ได้เท่าไหร่คะ 0.25 ตัน คิดเป็น 0.25 ตัน ถามว่าหน่วยเป็นตันกับกิโลกรัม หน่วยไหนใหญ่กว่ากันคะ ตันใหญ่กว่ากิโลกรัม เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะแปลงหน่วยใหญ่ให้กลายเป็นหน่วยเล็กใช่ไหมคะ ถ้าแปลงหน่วยใหญ่ให้กลายเป็นหน่วยเล็ก เราจะใช้การคูณนะคะ เราเอาอะไรคูณอะไรคะ 0.25 คูณกับ 1,000 นะคะ ได้เท่าไหร่คะ คูณนะคะ ครูเขียนผิดไม่ใช่เท่ากับ คูณ 1,000 ได้เท่ากับ เท่าไหร่เอ่ย 250 กิโลกรัมนะคะ แสดงว่า 4.25 ตัน คิดเป็น 4 ตัน 250 กิโลกรัมนั่นเองนะคะ มาดูตัวอย่างข้อต่อไปค่ะ เนื้อไก่ 2 กิโลกรัม 400 กรัม แล้ว 400 กรัมเนี่ยคิดเป็นกี่กิโลกรัมนะคะ ข้อนี้ มาดูวิธีคิดค่ะ ก่อนอื่นเราต้องทราบว่า 1 กิโลกรัมเท่ากับ 1,000 กรัมนะคะ เราก็มาพิจารณาที่ 400 กรัมว่าได้กี่กิโลกรัมนะคะ เราทำจากหน่วยเล็กให้กลายเป็นหน่วยใหญ่ เราต้องใช้การหารนะคะ 400 กรัม คิดเป็น 400 หารด้วย 1,000 เท่ากับ การหารด้วย 1,000 เราจะเลื่อนทศนิยมไปทางซ้าย 3 ตำแหน่งนะคะ ก็จะได้เท่ากับ 0.
4 กิโลกรัมนั่นเองนะคะ โอเค ตัวอย่างต่อไปค่ะ สวนมันสำปะหลังแห่งหนึ่ง เก็บมันสำปะหลังขายได้ปีละ 3,220 กิโลกรัม โจทย์ถามว่าคิดเป็นกี่ตันนะคะ ดูวิธีคิดค่ะ เราต้องทราบก่อนนะคะว่า 1 ตันเท่ากับ 1,000 กิโลกรัมนะคะ ข้อนี้เราต้องการที่จะแปลงหน่วยใหญ่ให้กลายเป็นหน่วยเล็ก หรือหน่วยเล็กให้กลายเป็นหน่วยใหญ่คะ เราแปลงจากหน่วยเล็กให้กลายเป็นหน่วยใหญ่นะคะ ใช้การหารนะคะ 3,220 กิโลกรัม คิดเป็น 3,200 3,220 หารด้วย 1,000 จะได้เท่ากับเลื่อนทศนิยมไปทางซ้าย 3 ตำแหน่งนะคะ จะได้เท่ากับ 3.22 กิโลกรัมนั่นเองนะคะ มาดูแบบฝึกหัดค่ะ แบบฝึกหัดมี 4 ข้อนะคะ นักเรียนกลับไปทบทวนนะคะ และอย่าลืมส่งแบบฝึกหัดครูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ